ป๊าดเห็ดหยังคือหลายแท้ทุกคน เฮ้ย กอใหญ่ๆเลยอุ้ย เห็ดปลายฤดูกาลจ้า จะนั่งทับกระพองนั่น แบตหมดแล้วไปหาหมอแวะ ป่าเห็ดเด้อทุกคนเด้อ ขอโทษขออภัย เด็ดเอาถอนเอา สารพัด เอาไม่เกี้ยงก็อย่าว่ากันเด้ออย่าดราม่าเด้อเพราะว่าเห็ดปลายฤดูกาล บาง บางดอกมันก็เสียแล้วจ้ะ นี่นะ Minä kävin lääkärin sitten. Tulee katsoa, onko sieni. Aika paljon. Tässä ihan kasaan. อุ้ยหลายคัก อืม โยนไว้ตะกร้าอยู่ไหน ห้อยคอ เดี๋ยวค่อยเห็นหน้ากันเด้อทุกคนเด้อ เวียนหัวไอ้หัน คุยมาตา เอวอยโนเปสเต นะมันขึ้นลาก็มี เก็บเห็ดเก็บช่วงนี้ได้น้ำได้เนื้อ ไม่ต้องเร็วเด้อทุกคนเด้อ เร็วไม่ได้จะเดี๋ยวเวียนหน้า ไปหาหมอเลยแวะนี่ ลู่ป่าลู่ดอนมันไงทุกคน กลัวมันจะเสียทิ้งเลยแวะเอาซะ เสียงอะไรไม่ได้เงยหน้าดูเลย เก็บหนีหิมะเหรอ อีกไม่กี่วันหิมะก็ตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุกได้ไหมเนี่ย ป่าก็สวยสวยป่าแบบนี้แหละเฮ็ดมันนู่นกองเอเล่อยู่นู่นทุกคน เฮ้ย เอาไปหมดไหมนี่ คิดถึงพี่นี้แท้ ไม่ไปเร็วเด้อทุกคนเด้อ คนดูก็จะเวียนหน้าเร็วหลายก็ คนเก็บน่ะที่ล่มตึงง่ายทวน อย่านับมาเด้อบางคนบอกว่า เด็ดเก็บเห็ดทำไมเด็ดเอา ขยะมันกินไม่ได้ขออนุญาตเด็ดเอาแต่ดอกเห็ด อืมธรรมชาติ ถอนไปยังกันนี่เคยกินได้อะเราก็จะไปเด็ดคือเก่า สรุปอุ้ยเอือ จะกะเห็ดไอเน่าอยู่ตรงนี้ อุ้ยเอาบ่ได้ กลัวเห็ดเบื่อ นู่นน่ะ กองเอเล่อยู่ โอ้แต่เห็ด สวยเลือกได้เด้อทุกคนเด้อ เลือกเอาแต่ดอกสวยๆเน่าเคยกินได้เหรอ เนี่ย ว้าว เปื่อยหมด หิมะ เอ้ยแม่คะนิ่งลงไปสามสิบแปดรอบแล้วเราทุกคน เฮ็ดมันก็เลยดูเถอะ เสียดายเนาะ มัวแต่ป่วย อุ้ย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  อืมเดี๋ยวจะถอนให้ดู งามบอกพี่น้อง งามคักเนี่ย ถอนมากับมานั่งเด็ดอีกคือเก่าเออ สรุปแล้วเด็ดเอาไง ชัวร์กว่า ดูเถอะถ้าไม่เด็ดเอาก็งี้เด้ งานเขา อดจุปากไม่ได้ อย่าเพิ่งเฮ็ดหนากันเด้อ เอาเฮ็ดก่อน ดู หวัดดีจ้าหวัดดีทักทายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเก็บต่อจ้า เดี๋ยวจะว่ายายใช่ยายเก็บเองไหมนะให้เห็นหน้าแบบเดียวก็พอ ข้าแต่ป่วยหน้าบวมหมด ดูดอกนี่ โอ้ยนุ่นก็อีกสาบลาบเลยทุกคน ป่าสวยสวยพาดดูก่อนนุ่น คืองามแท้ทุกคน เดี๋ยวเด้อ ตั้งหลักก่อน ดูก่อนนี่เถอะ โอ้ย ปาดโถ ยุมเอาจากปัดก่อนเด้อ กอเบลอเลย เก็บแป๊บเดียวก็จะได้กระตาทันตัวนี่ หลายปันนี่ หน้านี่ไม่ค่อยมีทาก นู่นอีกดอนนึง โอ้ย มองไปทางไหนก็มีแต่เห็ดทุกคน เดี๋ยวก็เดินตั้งหลักก่อนจะจิลม ข้าแต่ป่วยเอาจนเห็ด จะเน่าหมดป่า นอนก็ไม่รับเด็กทุกคนเอ้ยว่าโอ้ย ไม่ใช่มันเห็ด มันเน่าเต็มโคกแล้วนี่ มันเกิดรอยยายสนนุ่นดูเถอะ เอาไม่ได้จ้อยกอเบลอ ให้เข้าไว้เป็นปีหน้า ฝากกดติดตามด้วยเด้อทุกคนจ้า นู่นอีกดอนใหญ่ ไปทางไหนก็บ่อดแต่เฮ็ด คนเขาหายากเขาก็หายากกินนั่นแหละ น่ะรอยคนมา รอยเขาเดินมาก่อนตรงนี้ ล่องใครล่องมัน ถ้าเขาเดินไม่ถูกล่องเรา เราก็ได้ นู่นสาบลาบอยู่นู่นโอ้ย ไปทางไหนก่อน แป๊บเดียวจะเต็มกระตาแล้ว โอ้ย จักจิหันไปทางไหนดี มีแต่เห็ด แดดแยงตา เอรามาปิตาเมนเอเต็มไป อึกสินอสุน โอ้ ดู เน่าเมดเป็นกอกอ ว้าวดูกอนู่น หลายแท้ สุดฟินเลย เฮ็ดเป็นกอกอเลยทุกคน เป็นป่าเป็นดง เอาไม่ได้เด้ออันนี้ ขึ้นลา เอาไปกินก็จะท้องเสีย โอ้ยเหนื่อย ว่าสุดเนี่ยนะ มาแป๊บเดียวหอบแล้ว ซื้อเขาก็แพง ไม่สบายก็ต้องออกมาหา ลูกป่ามันอยู่ไม่ใช่ดอก อืม ตาเอ้ยค่อยสู้ได้อยู่เด้อ เขาพาหากินยังไง ค่อยก็หากินงั้นแหละ มาสนเปรติอะละหัวลิสาน โอ้ย ดูกอนู่น เต็มมือเลย วันนี้มีแดด ไปหาหมอก็เลยแวะเด้อทุกคนเด้อ ตีหอบแล้ว คือหลายแท้ ไม่ได้เอาขากล้องมา โอ้ยหลายแท้ เก็บดอนนี่กะจิ ได้ถุงอันตัวนี่ เท่าเราไปเร็วบ่ได้เด้อ เพื่อแกหุยมาแต่ เดี๋ยวหัวที่ขมำ โอ้ย ก็เปื่อยเมดดอนนี่ เอาทั้งนี้ เด็ดเอาแต่ดอกไหน กินได้ ได้คอนกระต้าแล้วนู่น ตรงไหนกอใหญ่ๆเปื่อยหมด คนก็ป่วยเฮ็ดก็เปื่อย เฮ็ดเน่าเฮ็ดเปื่อยหมด วาดหลายแต่ไปทางไหนดี เต็มไปมีแต่เฮ็ด ต้องเดินไกลที่ เขาเรียกให้ไปเอาปลาก็ไม่มีปัญญา ช่างมันเถิดเนาะทุกคนเนาะ เอาสังขารตะของไว้ก่อน บ่ตุยก็ยังค่อยหากินไปเรื่อยๆ ตุยเข้ากับกี้ถิ่มเท่านั้นละ บ่มีอะไรหลาย ปงแล้วจ้ะ เดินได้งงมๆ สามสี่วันให้หลังเขากี้ถิ่มจ้อย ไว้อะไรก็มันหลายชีวิตเนี่ย มันอยากแต่ปากท้องกินเป็นอยู่นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ ดีบ่นอนติดเตียงให้เขาป้อน นอนติดเตียงไปบ่ได้เขาก็ ปากท้องกินเป็นเขาก็ป้อนอีก พอหาได้ก็หากินก่อน ไม่เก็บไปให้ลำบากแต่ของเด้อ หอบไปทั้งขี้ขยะลำบากแต่ของ เด็ดเอาแต่ดอกไหนกินได้ ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปทางลึกด้วยทุกคน โอ้ยหนาว ไม่ใช่ดอกมันจะติดลบอีกไง หิมะตกก็เซ็ตเท่านั้นแล้วเข้าดงไม่ได้จ้อย นี่ก็ ติดลบไปหลายรอบแล้วก็เลยนิ่มมันแหละ ปกติเห็ดมันยังไม่แก่ไม่เฒ่าเด้ทุกคนนี่น่ะ มันยังดอกกำลังพอกิน ที่มันนิ่มมันคือว่า มันติดลบหลายรอบเกิน โอ้ยเดี๋ยวก็ได้ โอ้ยคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวมันจะยาว อันนี้ก็ได้ค่อนฉลอมแล้ว เห็ดอันนี้ยิ่ง โยนไปกระแทกไปยิ่งแต่แน่นลงแน่นลง ปกติเนี่ยยิ่งกระแทกยิ่งแน่นยิ่งหนัก เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวจะเข้าไปดงนู่น โอเคค่ะสวัสดีค่ะ